หลังจากที่นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พูดถึงการตรวจสอบผู้มีอิทธิพลในวัดบางคลานว่าเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรติดต่อมาอยากจะให้คุณชาดาเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่วัดบางคลานซึ่งร้องขอมาเมื่อ 24 กันยายนนะคะรัฐมนตรีช่วยชาดาก็บอกว่าขอดูรายละเอียดก่อนเนื่องจากว่าปัญหาเรื่องของวัดบางคลานเนี่ยมันจะมองว่าเป็นเรื่องผู้มีอิทธิพลซะทีเดียวก็อาจจะไม่ใช่มีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกันอยู่มานานพอสมควรจึงขอทำการบ้านก่อนว่ามีเบื้องหลังอย่างไรนะคะก็จะไปพูดคุยกับคนในพื้นที่ด้วยนะคะนายพรปั้นเพ็งไวยาวัจกร ฝ่ายเจ้าอาวาสรูปใหม่ของวัดบางคลานก็เตรียมจะขอให้นายชาดาเนี่ยมาช่วยเจรจากับฝ่ายที่ยังคงเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่ซึ่งมีทั้งชาวบ้านคนที่ถูกศาลพิพากษารวมไปถึงคนที่มาจากต่างถิ่นแล้วเข้ามามีบทบาทในการต่อต้าน แล้วก็สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในวัดบางคลานในมุมมองของคนที่เขาสนับสนุนเจ้าอาวาสรูปใหม่นะคะโดยเฉพาะกับเหตุการณ์ที่เขาหยิบมาอ้างอิงก็คือ 6 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งมีชายชุดดำบุกเข้าไปทำร้ายคนภายในวัดเป็นกลุ่มที่ทางฝ่ายเจ้าอาวาสรูปใหม่ที่สนับสนุนเจ้าอาวาสรูปใหม่เนี่ยเขามองว่าเป็นคนจากภายนอกที่ถูกจ้างวานเข้ามาค่ะ
กฎหมายบ้านเมืองไม่มีความหมายเลยไม่สามารถควบคุมและถ้าหากว่าปล่อยปละละเลยอย่างนี้ บ้านเมืองก็จะไม่มีความสุขทุกคนคิดจะทำอะไรอยากจะทำอะไร ก็ไม่คำนึงถึงกฎหมายทำได้ตามอำเภอใจจะข่มเหงรังแกใครจะเข้าไปบุกปล้นบ้านใครจะเข้าไปอยู่บ้านใครจะไปเข้าไปอยู่ในวัดไป จัดการกิจการของใครทำได้หมด แล้วมันจะกลับเข้าไปสู่ยุคมืด ครับก็ขอให้ท่านชาดาเนี่ย ได้ดำเนินการอย่างนี้
ปัญหานี้เรื้อรังมานานนับ10 ปีนะคะหลังจากที่เจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเคยมีคำสั่งปลดอดีตเจ้าอาวาสรูปก่อนไปเนื่องจากข้อร้องเรียนเรื่องการใช้เงินวัดผิดวัตถุประสงค์จากนั้นก็แต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสเข้ามาให้บริหารจัดการแต่ปรากฏว่าชาวบ้านฝ่ายเดิมเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เชื่อใจเจ้าอาวาสรูปใหม่เหมือนกันนะคะโดยที่มองว่ามีปัญหาเรื่องเงินเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบความโปร่งใสของทรัพย์สินเดิมการฟ้องร้องที่ตามมาในหลายคดีและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจนถึงขั้นชายชุดดำเข้าไปใช้ความรุนแรงก็เลยยังเป็นประเด็นเรื้อรังที่ยังไม่มีคำตอบค่ะ